นิสัยที่คนรวยสร้าง คุณมีหรือยัง คนรวยไม่ได้แค่ฝันถึงความสำเร็จ พวกเขาสร้างมันขึ้นมาด้วยนิสัย ในโลกของการเงิน ผู้ที่ประสบความสำเร็จมักจะมีอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคหรือโอกาส แต่เป็นชุดของนิสัยที่พวกเขาบ่มเพาะขึ้นมา ซึ่งนำไปสู่ความมั่งคั่งและความสำเร็จในระยะยาว หากคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงิน ลองมาดูกันว่านิสัยที่คนรวยสร้างมีอะไรบ้าง และคุณมีมันอยู่แล้วหรือยัง ถึงเวลาปลุกพลังในตัวคุณให้ลุกโชน เพื่อก้าวสู่ความเป็นไปได้ใหม่ๆ นิสัยที่หนึ่งการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมุ่งมั่น จุดประกายแห่งความสำเร็จ คนรวยไม่ได้แค่ฝันถึงความสำเร็จ พวกเขากำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรม ไม่ว่าจะเป็นการมีเงินเท่าไหร่ ต้องการลงทุนในอะไร หรือต้องการเกษียณเมื่ออายุเท่าไหร่ เป้าหมายเหล่านี้เป็นเหมือนเข็มทิศที่นำทางทุกการตัดสินใจทางการเงิน พวกเขาไม่เพียงแค่คิดถึงเป้าหมายในระยะยาวเท่านั้น แต่ยังแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆ ที่สามารถทำได้ในระยะสั้นและกลาง เพื่อให้การเดินทางสู่ความมั่งคั่งเป็นไปอย่างมีขั้นตอนและวัดผลได้ นี่คือเชื้อเพลิงที่จะขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า ทำไมมันถึงสำคัญ การตั้งเป้าหมายช่วยให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจน รู้ว่าต้องทำอะไร และกระตุ้นให้คุณมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึง การที่ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็เหมือนกับการเดินเรืออย่างไร้จุดหมาย ลองจินตนาการถึงนักเดินเรือที่ออกเดินทางโดยไม่มีแผนที่หรือจุดหมายปลายทางที่กำหนดไว้ พวกเขาอาจล่องลอยไปเรื่อยๆ โดยไม่เคยไปถึงที่ไหนเลย การมีเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณสามารถสร้างแผนการที่จับต้องได้ กำหนดขั้นตอนที่จำเป็นและวัดผลความก้าวหน้าของคุณได้ ยิ่งไปกว่านั้นการเขียนเป้าหมายลงไปจะช่วยให้คุณมองเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น และมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จมากขึ้น ปลุกความปรารถนาในใจคุณให้ลุกโชนแล้ว จงเขียนเป้าหมายนั้นลงไปให้เป็นจริง คุณมีหรือยัง คุณเคยเขียนเป้าหมายทางการเงินของคุณลงบนกระดาษหรือไม่ คุณรู้ไหมว่าอีก ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าคุณอยากเห็นตัวเองมีสินทรัพย์เท่าไหร่ คุณอยากมีอิสระทางการเงินเมื่ออายุเท่าไหร่ ถ้ายัง ลองเริ่มต้นเขียนเป้าหมายที่วัดผลได้และมีกรอบเวลาที่ชัดเจน การเขียนเป้าหมายจะช่วยให้สิ่งนั้นเป็นจริงได้ง่ายขึ้น และเป็นเครื่องมือที่ช่วยเตือนใจคุณถึงสิ่งที่คุณกำลังมุ่งมั่นที่จะทำ ถึงเวลาแล้วที่จะกำหนดเส้นทางแห่งชัยชนะของคุณ นิสัยที่สองการออมและลงทุนอย่างสม่ำเสมอ สร้างพลังแห่งดอกเบี้ยทบต้น คนรวยเข้าใจดีว่าการออมเป็นรากฐานของการสร้างความมั่งคั่ง แต่การออมอย่างเดียวไม่พอ พวกเขายังนำเงินที่ออมได้ไปลงทุนอย่างชาญฉลาด เพื่อให้เงินทำงานแทนพวกเขา พวกเขาไม่ได้รอให้มีเงินเหลือแล้วค่อยออม แต่พวกเขาจะจ่ายให้ตัวเองก่อน ด้วยการกันเงินส่วนหนึ่งของรายได้เพื่อการออมและการลงทุน นี่คือจุดเริ่มต้นของพลังแห่งความมั่งคั่ง ทำไมมันถึงสำคัญ การออมช่วยสร้างเงินทุนเริ่มต้น ขณะที่การลงทุนช่วยให้เงินทุนนั้นงอกเงยผ่านพลังของดอกเบี้ยทบต้น ลองนึกภาพการปลูกต้นไม้ การออมคือการปลูกเมล็ดพันธุ์ และการลงทุนคือการรดน้ำพรวนดินเพื่อให้ต้นไม้นั้นเติบโตและออกผล การเริ่มต้นลงทุนเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เพราะดอกเบี้ยทบต้นจะทำงานได้เต็มที่เมื่อมีระยะเวลานานพอ และด้วยจำนวนเงินที่สม่ำเสมอ การลงทุนอย่างต่อเนื่องแม้จะเป็นจำนวนไม่มากในตอนแรก จะสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลในระยะยาว อย่ารอช้า ปล่อยให้เงินของคุณทำงานให้คุณตั้งแต่วันนี้ คุณมีหรือยัง คุณกันเงินส่วนหนึ่งจากรายได้เพื่อออมและลงทุนหรือไม่ คุณศึกษาเรื่องการลงทุนประเภทต่างๆ หรือไม่ คุณรู้หรือไม่ว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าคุณยังรอให้มีเงินเหลือค่อยออม คุณอาจกำลังพลาดโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง ลองตั้งระบบอัตโนมัติเพื่อกันเงินส่วนหนึ่งเข้าบัญชีออมทรัพย์หรือบัญชีลงทุนเป็นประจำ วิธีนี้จะช่วยให้คุณออมและลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอโดยไม่ต้องคิดมาก และเป็นการบังคับตัวเองให้มีวินัยทางการเงินตั้งแต่แรกเริ่ม จงตัดสินใจที่จะลงมือทำแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่ง นิสัยที่ สาม การเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คุ้มพลังแห่งความรู้ คนรวยไม่เคยหยุดเรียนรู้ พวกเขาอ่านหนังสือ เข้าร่วมสัมมนา ฟังพอดแคสต์ หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะด้านการเงินและการลงทุนอยู่เสมอ พวกเขาเข้าใจดีว่าความรู้คือพลัง และเป็นสิ่งเดียวที่จะอยู่กับตัวเราตลอดไป การลงทุนในตัวเองคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด ทำไมมันถึงสำคัญ โลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา กลยุทธ์ที่เคยได้ผลในอดีตอาจใช้ไม่ได้ในปัจจุบัน การเรียนรู้ช่วยให้คุณปรับตัว ตัดสินใจได้ดีขึ้น และมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความรู้เก่าอาจล้าสมัยได้ในพริบตา การลงทุนในตัวเองด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอจึงเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด เพราะความรู้ที่คุณได้รับจะไม่มีวันหมดไป และจะช่วยให้คุณสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้หรือตัดสินใจลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จไม่ว่าในด้านใดก็ตาม อย่าปล่อยให้ความกลัวที่จะเรียนรู้มาหยุดยั้งศักยภาพของคุณ คุณมีหรือยัง คุณใช้เวลาว่างไปกับการศึกษาเรื่องการเงินและการลงทุนมากแค่ไหน คุณติดตามข่าวสารเศรษฐกิจและการเงินหรือไม่ คุณอ่านหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจชีวประวัติผู้ประสบความสำเร็จ หรือบทความทางการเงินเป็นประจำหรือไม่ คุณเข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือคอร์สต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือไม่ การลงทุนในความรู้คือการลงทุนที่ดีที่สุด เพราะไม่มีใครสามารถพรากมันไปจากคุณได้ และมันจะเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณ ไม่ต้องเริ่มต้นด้วยเงินทุนที่สูงมากเสมอไป เริ่มต้นด้วยการอ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม หรือติดตามช่องทางการเรียนรู้ที่คุณสนใจ จงโอบกอดการเรียนรู้แล้วคุณจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง นิสัยที่ สี่ การควบคุมค่าใช้จ่ายและหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็น อิสระทางการเงินในมือคุณ คนรวยไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย พวกเขามีวินัยทางการเงิน จัดทำงบประมาณ และรู้ว่าเงินของพวกเขาไปอยู่ที่ไหน พวกเขาหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เช่นหนี้บัตรเครดิต หรือหนี้เพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย ในทางกลับกัน พวกเขาอาจพิจารณาหนี้ที่ดี เช่นเงินกู้เพื่อการลงทุนในธุรกิจ ที่ทำการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลมาเป็นอย่างดี ซึ่งเป็นหนี้ที่สามารถสร้างผลตอบแทนกลับคืนมาได้ คุณคือผู้ควบคุมการเงินไม่ใช่การเงินควบคุมคุณ ทำไมมันถึงสำคัญ การควบคุมค่าใช้จ่ายช่วยให้คุณมีเงินเหลือสำหรับการออมและลงทุนมากขึ้น และการหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็นช่วยลดภาระดอกเบี้ย ซึ่งสามารถกัดกินความมั่งคั่งของคุณได้อย่างรวดเร็ว ลองคิดดูว่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตที่สูงลิ่ว สามารถทำให้คุณจ่ายเงินเกินความจริงไปเท่าไหร่ การหลีกเลี่ยงหนี้ที่ไม่จำเป็นจึงเป็นเหมือนการป้องกันไม่ให้เงินของคุณรั่วไหลออกไป และเป็นการปลดปล่อยศักยภาพทางการเงินของคุณให้เป็นอิสระ แทนที่จะทำงานเพื่อจ่ายดอกเบี้ยให้คนอื่น คุณจะทำงานเพื่อตัวคุณเองและอนาคตของคุณ จงปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการของหนี้สินที่ไม่จำเป็น คุณมีหรือยัง คุณบันทึกรายรับรายจ่ายของคุณหรือไม่ คุณรู้หรือไม่ว่าแต่ละเดือนคุณใช้จ่ายไปกับอะไรมากที่สุด คุณมีหนี้บัตรเครดิตที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงหรือไม่ คุณมีแผนการปลดหนี้สินที่ไม่จำเป็นหรือไม่ การสร้างวินัยทางการเงินเริ่มต้นจากการรู้ว่าเงินของคุณเข้าและออกอย่างไร ลองใช้แอปพลิเคชันบันทึกรายรับรายจ่าย หรือทำบัญชีครัวเรือนอย่างง่ายๆ เพื่อติดตามการใช้จ่ายของคุณ และตั้งงบประมาณสำหรับการใช้จ่ายในแต่ละหมวดหมู่ จงเป็นนายเหนือเงินของคุณ แล้วคุณจะพบกับอิสรภาพ นิสัยที่ ห้า การสร้างรายได้หลากหลายช่องทาง ขยายอาณาจักรแห่งความมั่งคั่ง คนรวยไม่ได้พึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว พวกเขามองหาวิธีสร้างรายได้เพิ่ม อย่าจำกัดตัวเองเพียงรายได้แหล่งเดียว จงเปิดประตูสู่โอกาสที่ไร้ขีดจำกัด ทำไมมันถึงสำคัญ การมีรายได้หลายช่องทางช่วยลดความเสี่ยง หากรายได้หลักของคุณหยุดชะงัก คุณก็ยังมีแหล่งรายได้อื่นๆคอยหนุน และยังช่วยเร่งการสร้างความมั่งคั่งอีกด้วย การมีรายได้หลายช่องทางจะช่วยสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับคุณ และเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเร่งเป้าหมายทางการเงินของคุณให้เป็นจริง จงลงมือสร้างอาณาจักรทางการเงินของคุณเอง คุณมีหรือยัง คุณมีแหล่งรายได้จากหลายช่องทางหรือไม่ คุณเคยคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจเสริม หรือใช้ทักษะที่คุณมีเพื่อสร้างรายได้เพิ่มหรือไม่ คุณมีงานอดิเรกที่สามารถเปลี่ยนเป็นรายได้ได้หรือไม่ การมองหาโอกาสในการสร้างรายได้เป็นนิสัยที่คนรวยหลายคนมี อย่าจำกัดตัวเองอยู่แค่รายได้หลัก ลองสำรวจศักยภาพของตัวเองและมองหาช่องทางใหม่ๆ ที่คุณสามารถใช้สร้างมูลค่าและรายได้ได้ อาจจะเริ่มต้นจากการใช้ความรู้หรือทักษะที่คุณมีอยู่แล้ว เพื่อสร้างคุณค่าหรือโอกาสใหม่ๆ ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของคุณแล้วเปลี่ยนมันเป็นเงิน นิสัยที่ หก การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ทุกนาทีให้คุ้มค่า คนรวยเข้าใจว่าเวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด และไม่สามารถย้อนกลับมาได้ พวกเขาไม่ได้มองเวลาเป็นแค่ชั่วโมงหรือนาที แต่เป็นโอกาสในการสร้างคุณค่าพัฒนาตนเองและเดินหน้าสู่เป้าหมาย พวกเขาจึงจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ใช้ประโยชน์จากทุกนาทีให้มากที่สุด ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์หรือหมดไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ พวกเขามีตารางเวลาชัดเจน วางแผนล่วงหน้าอย่างรอบคอบ จัดลำดับความสำคัญของงานโดยใช้หลักการที่เน้นผลลัพธ์ พวกเขารู้ว่างานไหนสำคัญและเร่งด่วน งานไหนสามารถมอบหมายให้ผู้อื่นทำได้ หรือแม้แต่งานไหนที่ควรตัดทิ้งไปเลย การบริหารเวลาที่ดีจึงไม่ใช่แค่การทำงานให้เยอะขึ้น แต่เป็นการทำงานให้ถูกที่ถูกเวลา ด้วยสมาธิที่จดจ่อและพลังงานที่เหมาะสม พวกเขาใช้เทคนิคการบริหารเวลาที่หลากหลาย เช่นการจัดกลุ่มงานที่คล้ายกันเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานที่ต่อเนื่อง การจัดสรรเวลาทำงานตามความสำคัญ เพื่อให้มั่นใจว่าเวลาส่วนใหญ่ถูกใช้ไปกับกิจกรรมที่สร้างผลลัพธ์มากที่สุด พวกเขาตรวจสอบความคืบหน้าเป็นประจำ และปรับแผนตามความเหมาะสม เพื่อให้แน่ใจว่าทุกก้าวเดินนั้นยังคงนำไปสู่เป้าหมายที่วางไว้ นอกจากนี้พวกเขายังให้ความสำคัญกับการแบ่งเวลาสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง และการทำกิจกรรมที่ช่วยเติมพลัง เช่นการออกกำลังกายการอ่านหนังสือ หรือการทำสมาธิ เพราะการมีพลังงานที่เต็มเปี่ยมและจิตใจที่ผ่อนคลาย คือกุญแจสำคัญที่ช่วยให้พวกเขากลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม การใช้เวลาอย่างชาญฉลาดจึงเป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้พวกเขาสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน และใช้ชีวิตได้อย่างสมดุล การควบคุมเวลาของตัวเองคือการควบคุมชีวิตและเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณปล่อยให้เวลาควบคุมคุณ คุณอาจก้าวไปไม่ถึงศักยภาพที่แท้จริงของคุณ แต่หากคุณควบคุมเวลาได้ คุณจะสามารถสร้างสรรค์สิ่งใดก็ได้ที่คุณต้องการ ทำไมมันถึงสำคัญ การบริหารเวลาที่ดีช่วยให้คุณจัดสรรทรัพยากรได้อย่างเหมาะสม ทำให้มีเวลาพอสำหรับการทำงาน การเรียนรู้การพักผ่อนและกิจกรรมอื่น ๆ ซึ่งนำไปสู่ประสิทธิภาพและความสำเร็จ การจัดการเวลาที่ดีจะช่วยลดความเครียด เพิ่มประสิทธิภาพและทำให้คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น มันช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้รวดเร็วขึ้น และมีความสุขกับการเดินทางสู่ความสำเร็จในทุกๆวัน คุณมีหรือยัง คุณจัดสรรเวลาสำหรับการพักผ่อน และทำกิจกรรมที่ช่วยเติมพลังให้คุณหรือไม่ คุณจัดการตารางเวลาในแต่ละวันเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือไม่ คุณมีวินัยในการทำตามแผนที่วางไว้หรือไม่ คุณเรียนรู้และปรับปรุงการบริหารเวลาของตัวเองอย่างต่อเนื่องหรือไม่ การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพเช่นนี้ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต นี่คือนิสัยสำคัญ หก ข้อแรกที่คนรวยสร้างขึ้น เพื่อปูทางสู่ความมั่งคั่ง แต่ยังมีนิสัยที่ทรงพลังอีกหลายข้อที่รอให้คุณค้นพบใน อี พี ต่อๆไป อย่าพลาดที่จะติดตามเส้นทางสู่ความมั่งคั่งนี้ไปด้วยกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกวันของคุณ เปรมฤดี มีพลังใจ